สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม อันนี้จะมาในเรื่องของสายบุญมากกว่าครับผมกะส่วนอื่นๆในเรื่องการอธิบายในเรื่องการซ่อมปั๊มน้ำหรือติดตั้งปั๊มน้ำซ่อมปั๊มน้ำเปลี่ยนอะไรปั๊มน้ำก็มีหลายๆแบบหลายๆคลิปที่ผมทำไปนะครับ การไล่อากาศ การ reset อากาศนะครับ ปรับตัว pressure สมควรปรับไหมถ้าเกิดเราไม่ได้จริงๆเราก็ปรับได้ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ แล้ววันนี้ปรีชาก็จะมามาบอกว่าทำอย่างว่าเนาะมันก็ <laughs> เหนื่อย ถามว่าเหนื่อยไหมทำงานก็เหนื่อยเนาะกว่าจะได้ตังค์โอ้ถามว่าจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขจะถูกหวยรวยเบอร์นี้โอ้ยปรีชาไม่เคยมองเขาหรอกครับ คงไม่มีวาสนาเนาะถ้าเกิดมีวาสนาป่านนี้คงรวยไปแล้ว <laughs> แล้วก็คือตอนนี้ที่ปรีชามาวันนี้ก็คือ อยากจะบอกว่าหนึ่งปรีชาชอบทำบุญถามว่าปรีชาชอบทำบุญนะมีอะไรที่เราจะนั้นไหมคือปรีชาจะมีกลุ่มครับผมปรีชาจะมีกลุ่มในสายบุญก็คือในการทำบุญ ก็จะมีกลุ่มของอาสามั่งแล้วก็มีกลุ่มของจิตอาสานะครับ เพราะว่าปรีชาจะชอบทำในเรื่องนี้ ชอบทำบุญออกต่างจังหวัดนะครับหลายสถานที่ที่ไปกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริจาคข้าวของเครื่องใช้อย่างเงี้ยเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยปรีชาก็นำไปแจกจ่ายหลายๆที่ในที่กันดารนะครับผม ตามป่าตามเขาจะเป็นราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีแถวนี้ไปกันหมดนะครับผมก็ขอให้มีที่บอกว่าเขาต้องการอะไรตรงไหนตรงไหนเงี้ยบอกได้เลยครับผมว่าต้องการเสื้อผ้าต้องการอะไรเนี้ยแต่จะถามว่าต้องการแก้วแหวนเงินทองนี้ปรีชาบ่มีเด้อปรีชากบฏหาคือกัน <laughs> ปรีชาก็หาเหมือนกันนะครับผมซึ่งพวกนี้เราก็อย่างว่าแหละถ้าเราก็ขัดสนในเรื่องนี้เราก็ต้องดิ้นรนเอาเนาะถามว่าร่ำรวยไหมเนี่ยโอ้ยยากนะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าตรงไหนที่ขาดแคลนขาดแคลนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนั้นหมู่บ้านนั้นหรือชุมชนแห่งนี้มีคนแก่คนเฒ่าที่โดนปล่อยทิ้งหรือบ้านผุๆพังๆอยู่แบบอนาถาอยู่แบบอะไรเนี่ยถ้าเกิดคุณเจอหรือสภาพคุณเป็นณตอนนั้นก็ติดต่อได้ครับผมติดต่อมาทางผมก็ได้ แล้วพวกผมก็อยู่ในกลุ่มสายบุญก็จะได้แชร์กันออกไปเยอะๆจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันนำสิ่งของไปบริจาคหรือจะเป็นพวกวีลแชร์หรือจะเป็นพวกเตียงผู้ป่วยพวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมทำอาสาร่วมกันอยู่ผมก็จะมีสิ่งนี้คอย spare ไว้กับทำบุญทำทานใครที่ไม่มีเราก็จะบริจาคสิ่งนั้นนะครับ ก็ขอให้แฟนช่อง YouTube ปรีชาปั๊มน้ำถ้าเกิดรู้หรือทราบข่าวตรงจุดนี้ก็ขอบอกต่อนะครับปรีชาช่วยเหลือได้ช่วยเหลือ สิ่งไหนที่ปรีชาบอกได้บอกปรีชารู้ตรงไหนปรีชาบอกตรงนั้นปรีชาช่วยได้ตรงไหนช่วยตรงนั้น ช่วยด้วยใจครับทำบุญครับผมก็หลายๆท่าน ครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับผมช่วยได้หมดครับ ไม่ว่าจะยากดีมีจนเราก็ เป็นคนเหมือนกันเราก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับ ไม่ต้องหวังสิ่งใดครับเพราะว่าทุกวันนี้ทำด้วยใจทำบุญด้วยใจทั้งนั้นนะครับขอบอกต่อนะครับผมว่าใครมีญาติพี่น้อง แห้งแล้งขาดแคลนอะไรก็บอกได้ครับผมอยู่ ทุกๆสถานที่หรืออยู่ตรงไหนก็บอกข่าวมาธุรกันดารตรงไหนก็ส่งข่าวมานะครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงครับผมใน ช่องของ YouTube หรือเป็นลูกค้าประจำของปรีชาถ้าเกิดได้ดูชูบ ได้ได้เกิดได้ดูช่อง YouTube ของปรีชา ทราบข่าวเนี้ยก็บอกได้ครับผม และอย่างหนึ่งปรีชาก็ ทำ เปิดร้านทำปั๊มน้ำขายปั๊มน้ำซ่อมปั๊มน้ำทุกรุ่นทุกยี่ห้อทำอาสาช่วยเหลือสังคม แล้วก็ทำข่าวด้วย เป็นอาสานักข่าว พี พี ที วี ช่องสามสิบหก มีข่าวร้องเรียนข่าวอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปทำข่าวเพื่อที่เขาจะได้สิ่งดีให้กับชุมชนอันนี้ปรีชาก็ทำไปนะครับตะเวนหาข่าวนะครับ และทีนี้ก็อยากบอกข่าวถึง ลูกค้าของปรีชามั่งก็อยากให้ข่าวดีๆตรงจุดนี้ถ้าเกิดคุณมีข่าวอะไรก็ส่งข่าวมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะดูแลในตรงจุดนั้นให้นะ ส่วนวันนี้เอาดีๆแค่นี้ก่อนทราบข่าวเล็กๆน้อยๆจากปรีชาตรงนี้เนาะส่วนปั๊มน้ำธุรกิจด้านนี้ผมก็ทำครับผมเพราะมันเป็นงาน รากฐานของผมนะครับพอเลี้ยงครอบครัวพออยู่ได้ กำไร อย่างมากปรีชากำไรหลักร้อยครับผม ไม่มีคำว่าหลักหมื่นหลักแสนอย่างเขาครับหลักร้อยครับผมหลักร้อยปรีชาก็พอแล้ว สมมติว่าวันนี้ปรีชาทำงานได้กำไรอ่ะถือว่าได้ค่าแรงได้กำไรจากกำไรประมาณ หนึ่งพัน บาท ปรีชาจะเก็บ ไว้ห้าร้อยส่วนอีกห้าร้อยปรีชาจะเอาไปไปทำบุญ รวบรวมเงินซื้อโลงศพซื้ออะไรเงี้ยไปแจกจ่ายตามชนบทตามสถานที่หลายๆสถานที่ครับก็ ลงขันช่วยๆกันไปในกลุ่มอาสาครับทำบุญช่วยเหลือคนยากคนจน นี่ ปรีชาไม่ร่ำไม่รวยหรอกครับผมแต่ปรีชาเอาความสุขทางใจเพราะ ชาตินี้เกิดมาทั้งชาติไม่ขอรวยแต่ขอได้ทำตรงจุดนี้ปรีชาก็มีความสุขแล้วครับ แล้วก็ แฟนช่อง YouTube หรือเป็นลูกค้าของปรีชาเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ผมช่วยอะไรก็บอกนะครับ ผมทำด้วยใจไม่ต้องการหวังสิ่งใดตอบแทน ไม่ต้องการแนวนั้น ต้องการอย่างเดียวคือต้องการช่วยคุณให้มีความสุขความเจริญ ให้คุณมีอยู่มีกิน ให้คุณแก้ไขได้นะตรงจุดนั้น คนแก่คนเฒ่า อย่างนี้ปรีชาก็มีความสุขนะครับ อ่ะงั้นก็ฟังข่าวดีๆจากปรีชาแค่นี้ก่อนเนาะก็คือบอกข่าวไว้เพื่อวันหน้าวันหลังคุณจะได้ส่งข่าวให้ผมได้รู้บ้างนะครับ อ่าวันนี้ ก็เอาแค่นี้ก่อนในเรื่องข่าว ส่วน คลิปต่อไปวันต่อไปจะบอกวิธีแก้ไขโดยเล็กน้อยในกรณีที่คุณจะ เจาะน้ำบาดาลใช้อะไรถึงจะดี เจาะน้ำบาดาลมีคนโทรมาถามหลายท่านมากเลยว่าเจาะแบบไหน ตัวน้ำบาดาลนี้เขาจะมีผู้รับเหมาอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดจะถามสอบถามในเรื่องปั๊มน้ำเอาแบบไหนแบบไหนลงนี้ ปรีชาให้ ความร่วมมือนะครับผมให้ความยินดีด้วยนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง โทรมาปรึกษานะครับ มีอะไรก็ปรึกษาปรีชาได้ รู้สิ่งไหนปรีชาก็จะบอกสิ่งนั้นนะครับ สวัสดีครับ